มากครับ ตอนนี้จะไปดูน้ำตกชั้นที่
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่5 4 3 2 action
ไอเล็กพูด
ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ
เขาใหญ่
นรกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่วงเล็บน้ำตกเหวนรก
น้ำตกเหวนรก
ไม่รู้ข้อมูลเนาะ
ดูขาของทุกคนเป็นไงบ้าง
เราอยากจะไปพบที่ความหมายยังกันนรกเพราะว่า
เออปีเถอะ
ฟังพี่เขาฟังพี่เขา
เอาถ่ายพี่ก็ได้อ่ะ
เออ
จะได้บรรยาย
มา
ตอนนี้ผมเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ชื่อจริงก็พีระพงษ์ทองคำเอานะ nickname นะ ไหมเหวนรก
ไหมเหวนรก
เพราะว่าเส้นทางเนี้ยจะพาน้องๆไปดู พื้นที่ที่ความหมายของตัวน้ำตก อย่างชั้นหนึ่งถามว่านรกไหมยังนะไม่นรกที่เพียงพอเราต้องไปชมที่ชั้น 2และชั้น 3แต่ต้องเป็นทางเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ตอนนี้เราเดินผ่านมาในช่วงหนึ่งมีทาก มีทากไหมตามพื้นดินตรงนี้นะมีทาก
นี่นะ
มีค่ะ
ไม่ได้ถ่ายด้วย
ตอนนี้กำลังมีคนกระโดดอยู่ พยายามไม่อยากให้กระโดดเพราะสะเทือนมากก็
ออกมาเยอะ
มันจะออกมาเยอะ เราก็อยู่พัก ช่วงลมหายใจ เดี๋ยวจะเดินทางต่ออีกไม่เกิน100 เมตร
ไป
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ครับ
เราเพิ่งเดินมา